สวัสดีครับทุกคนพบกับ EP ที่ 52 นะครับ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วละว่ามูลค่าของเหรียญคริปโตเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงในทุกๆวินาทีนะครับ ทีเนี้ยเราเกิดความสงสัยกันไหมว่า ดอกเบี้ยเนี่ยจาก ZipLock ปะทะความผันผวนของเหรียญคริปโตเนี่ยใครจะชนะ แอดมินเฉลยเลยก็แล้วกันนะครับว่า ดอกเบี้ย ZipLock แพ้กระจุย ตัวทำขาดทุนของแอดมินก็คือจะเป็นเหรียญ Bitcoin กับเหรียญ Ethereum แอดมินลงทุนไปทั้งหมดเป็นมูลค่า 65,000 บาทนะ ปัจจุบันเนี่ยมันเหลือแค่เพียง 46,322 บาท โดยประมาณนะ ตอนนี้มันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วละเพราะค่าเงินคริปโตมันผันผวนอยู่ตลอดเวลา สรุปง่ายๆว่าแอดมินขาดทุนไปถึง 18,678 บาท ยอดขาดทุนเนี่ยได้รวมเอาดอกเบี้ย ZipLock ดอกเบี้ย ZipUp เข้าไปแล้วด้วยนะ ดอกเบี้ยทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่แอดมินฝากมาเนี่ยจะอยู่ที่ 359 บาท 76 สตางค์นะครับ นอกจากนี้แอดมินยังมีรายได้จากรางวัลของการเทรดเนี่ยอีก 1,408 บาท คราวนี้เราลองคิดดูว่าถ้าหากว่าแอดมินเนี่ยไม่มียอดดอกเบี้ยจาก ZipLock บวก ZipUp แล้วก็ยอดรางวัลจากการเทรดเนี่ยแอดมินจะขาดทุนถึงเท่าไหร่ เคาะเครื่องคิดเลขดูแล้วเนี่ยแอดมินจะขาดทุนถึง 2442 บาท 76 สตางค์เลยนะครับ เห็นไหม ยังไงก็สู้ยากครับ วันนี้ก็ขอจบข่าวเลยแล้วกันครับ สวัสดี